วันนี้จะพากันไปขี่ช้าง ตอนนี้กำลังขึ้นช้างนะจ้าครั้งแรกในชีวิตก็มีความรู้สึกตื่นเต้นหน่อยนึง อ่ะเหนียวไปหน่อยนึง หิวแล้วนึงแม่ยานตอนนี้นะยานไม่ไหว เออ แล้วก็ย่างไปแล้วก็สั่นตอนนี้สั่นไม่ไหวเนาะ ครั้งแรกในชีวิต อ่ะ ทดลองกันไปเลย New Life เพิ่นว่า ตอนนี้กำลังกึ่งโตกึ่งไม่ไหว กำลังปรับสภาพในการขี่มันอยู่เนาะ มันเอียงไปทางใดเราก็ต้องเอียงไปทางมัน จิกกล้องแบบเบาๆ แต่จะก็เออเริ่มคุ้นเคยเนาะ สเต็ปสองก็คือเรียนรู้ไปกับมัน คุ้นเคยไปกับมันเนาะ ช้างที่ข้อยขี่หั้นน่าจะเป็นชื่อบัวทองนี่แหละ แล้วก็ไปเนาะ แล้วก็ขี่เทิงลงมาลุ่ม ก็ขี่แล้วก็บ่ย่างตามทางจ้าย่างออกนอกทางเลยจ้า ซอกกินหยอกกินหญ้าเลยจ้า แล้วก็พาเข้าปงเข้าป่าด้วย บ่ได้ป่าธรรมดาเด้ป่าหนาแม่ อ่ะ อันนี้ก็ลงขั้นตอนลงน้ำจ้า ก็เป็นอย่างที่ตื่นเต้นเพราะว่าช้างมันช้างมันใหญ่และทรายมันยุบ น้ำมันนาเบาๆจ้าบ่เลิกจ้าเบิ่งแต่ช้างลงแล้วก็แล้วจ้า ลิบหัวเลยนะแม่ อยู่แคมป์ฝั่งอยู่แต่น้ำลิบหัว และอีข้างหลังนะก็หยอกเก่ง อีช้างอะนะ แล้วตัวเฮานะใครแต่มันบ่ฟิตน้ำ เวลาช้างลงน้ำแล้วก็คือ ขี้ก่อนจ้ะ ขี้แล้วเรามันกระโดดน้ำขี้มาหยอกเฮาจ้ะ อีข้างหลัง ลิ้นเก่งหยอกเก่งนางบัวคำ แล้วก็อาบน้ำให้มันจ้ะไปเรื่อยๆ อันไอตีอันนั้นเสื้อแดงนะเราจะเป็นควานช้างเนาะ แล้วก็ยั่วเก่ง ครั้งแรกในชีวิตก็ยั่วลงเป็นรถจ้า อาบน้ำช้างก็บ่มีหยังหลายเนาะก็มีแต่ส่ำนี้แต่ว่ามันเลิศ มันได้อ่า ประสบการณ์ใหม่เนาะ ได้รูปภาพแบบใหม่ๆ แบบเก๋ๆ ถ่ายรูปแบบเก๋ๆเลิศๆ เมืองปากอูหลวงพระบาง